เรามีเพื่อนมาบุก มาแกล้งนะคะทุกคน ตอนนี้เราเป็นผู้ชายเป็นที่เรียบร้อย เอาล่ะก็ต้องขอจอดรถเอาไว้ตรงนี้นะจ๊ะ เอาล่ะ เรามาถึงสถานีตำรวจเรียบร้อย แล้วเรากดตรงไหนถึงจะเป็นตำรวจได้ จึ๊บ ได้แล้วนะจ๊ะ ได้เป็นตำรวจแล้ว เย่เย่เย่ ก็จะต้องมีของ กดก่อน ก็จะมีกุญแจมือ ขอกาแฟก่อนนะคะทุกคน หิวกาแฟแล้ว หิวกาแฟอยากกินกาแฟเนาะ เอาล่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่รู้แล้วแหละ ก็รู้สึกเบื่อเกมเนี้ย ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี เล่นเยอะมากแล้วนะคะ มันเปลี่ยนที่จากตรงนั้นไปทางนี้ด้วยนะ ไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะ ก็มาเล่นเพลงจบคลิปกันแค่สนุกสนานไปแค่นี้แล้วกัน จริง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 จบบ๊ายบายจ้า